สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ แต่ว่าวันนี้นภัสจะชวนทุกคนทำบุญอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะนภัสสอนกระเป๋าใส่ยาถวายพระไปเนาะแต่ว่ารอบนี้ผ้ายังเหลือนะคะสำหรับผ้าสีพระสีจีวรนั่นเองนะคะ เราจะไปทำบุญเนี่ยเราสามารถไปทำสังฆทานหรือว่าไปทำที่วัด แต่วันนี้นภัสจะชวนทุกคนทำบุญง่าย ๆนะคะ ก็คือเราจะเย็บนะคะ ตัวนี้ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ อันนี้ใช้อุปกรณ์นิดเดียวค่ะ แต่ทำให้ทุกคนได้บุญเยอะแน่นอนนะคะ กระเป๋าใส่ช้อนนะคะ ถวายพระค่ะตัวนี้ทำง่ายมากๆนะคะ ทุกคนใช้อุปกรณ์นิดเดียวนะคะ เราสามารถทำแล้วก็ไปถวายพระได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะวิธีการก็คือใส่เข้าไปนะคะ ตัวนี้ใช้ตีนตุ๊กแกติดนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถทำนะคะ แล้วก็ไปถวายพระหรือว่าใส่บาตรก็ได้นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะอ่ะตัวนี้นะคะ ทุกคนก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้ให้เราตัดผ้านะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความกว้างก่อน ความกว้างนะคะ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ตัวนี้จะเผื่อเย็บแล้วนะคะ ยาวนะคะ เผื่อเย็บแล้วนะคะ ตัวนี้ยี่สิบนิ้วเนาะก็หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะใช้เป็นผ้ากาววีระเน่หรือว่าเป็นผ้ากาวสาลูก็ได้นะคะ เราใช้ผ้ากาวแบบไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรานำไปรีดนะคะ เพื่อให้เนื้อผ้าเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นตีนตุ๊กแก ขนาดตีนตุ๊กแกก็คือจะมีตัวเขาเรียกอะไรซ้ายขวาหรือว่าตัวผู้ตัวเมียนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือให้ตัดขนาดหนึ่งนิ้วนะคะนะคะหนึ่งเซตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานะคะผ้าสอง สองชิ้นนี้นะคะ ไปรีดนะคะนำผ้ากาวนำไปรีดก่อนนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็รีดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วเนาะขนาดของผ้ากาวนะคะ ก็คือจะตัดเท่ากันเลยก็ได้ละคะ หรือว่าเราจะตัดความกว้างแค่หกนิ้วก็ได้นะคะจะตัดเท่ากันเลยก็ได้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ ให้เราสันทบแบบนี้นะคะ สันทบในแนวยาวอย่างนี้นะคะ ทุกคนจากนั้นเอาเข็มหมุดนะคะ ล็อกไว้ค่ะ พอเราสันทบแบบนี้นะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็จะเว้นช่องกลับผ้าไว้ประมาณสามนิ้วนะคะ เราก็จะเว้นช่องกลับผ้าไว้นะคะ ช่วงนี้เนาะ จากนั้นให้เราเย็บโดยรอบนะคะหนึ่งตีนผี โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ จากนั้นให้เราคลิปนะคะ มุมนะคะ กลับออกมาทางด้านถูกนะคะ จากนั้นนำไปรีดนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนพอเรารีดออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนทีนี้ให้เรานะคะวัดนะคะจาก มุมด้านบนลงมาสองนิ้วครึ่งนะคะ เราจะวัดจากมุมด้านบนลงมาสองนิ้วครึ่งนะคะทุกคน จากนั้นนะคะให้เรานำ ตัวตีนตุ๊กแกนะคะ ตัวนี้นะ จากนั้นให้เรานำตีนตุ๊กแกนะคะ เราจะไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ให้เราติดตรงกลางนะคะ จากนั้นเราก็เย็บนะคะ เย็บสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพอเราเริ่มเย็บนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทบ ตัวนี้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ทุกคนจากนั้นนะคะให้เราวางนะคะ ตัวนี้ ให้เอาตัวนี้นะคะ มาวางลักษณะแบบนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรามาร์กตำแหน่ง ให้เรามาร์กตำแหน่งนะคะ จากนั้นให้เรานำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาวาง และเราก็นำตัวนี้ไปเย็บ อ่าโอเค พอเราติดตีนตุ๊กแกทั้งสองชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะสันทบผ้าแบบนี้เนาะอ่าพอเราสันทบเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข็มหมุดตัวนี้ล็อกไว้นะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเริ่มเย็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เย็บกดนะคะ ให้สองชิ้นนี้ติดกัน นะคะ เย็บเล็กๆนะคะ เย็บคิ้ว ตืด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 แล้วก็เลี้ยวขึ้นมานะคะ จนขอบนี้แล้วก็มาชนตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ได้ทำบุญแล้วนะคะ ตอนเช้าพระมาบิณฑบาตก็ใส่บาตรได้เลยนะคะ ตัวนี้ง่ายๆเลยค่ะ บอกหลวงพ่อก็หน่อยก็ดีนะคะว่าสำหรับใส่ช้อน กระเป๋าใส่ช้อนถวายพระนะคะ ตัวนี้คงจะใส่อะไรไม่ได้นอกจากช้อนนะคะ ทำง่ายๆแถมได้บุญด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็ปิดเห็นไหมคะ เราจะใส่อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เอาตัวนี้ลงก็ได้นะคะ ไอเดียง่ายๆแบบนี้ทุกคนก็ไปทำตามดูนะคะ วันนี้ณภัทรก็เอาบุญมาฝากนะคะ หวังว่าหลายๆคนคงทำตามได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อนุโมทนาบุญค่ะ